ไอ้พวกนี้
ไม่ยาก
ฮะ
ถ้าเองอยากหล่อเหมือนพี่เขาไม่ต้องทำศัลยกรรมด้วย
เออ
ทำอะไร
พวกเองสี่คนเป็นโรคไหม
เอ้ย
เออ
ฮะ
อยากจะมาสมัครทหารใช่ไหมล่ะผมชื่ออาทิตย์
เออ
ผมชื่อวายุครับพี่
อ่ะ
อันนี้เพื่อนผมนี่เอ๊ะมานี่นี่
ชื่ออะไร
ผมดำครับ
เฮ้ยมึงว่ากูใกล้เคียงป่าวะถ้ากูยืน
อะไรนะ
ได้ปะ
โอ้โห
เหมือนเขามายืนไว้อะไรให้ผู้บรรพชน อยู่กลาง
ไม่มี
พี่ดูเป็นอาวุโสมากเลยครับพี่อาทิตย์
เออเอ็งยืนเนาะเอ็งเหมาะพี่ไม่อยากอยู่ใกล้เขาวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ็งอะหล่อพอได้เออยืนอย่างเงี้ยเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โหนี่มันปีนี้คนเกณฑ์ทหารเยอะมากเลย
เอาละเออ ฮัลโหล อ่ะ
บักลาครับบักลาครับบักลาครับ ผัวเอ้ยรับสิโทรกลับไปหาเธอ บักลาจ้าบักลาจ้าเอ้ยอยากเจอถ้าแน่เด้ออย่าเฝ้านอนทอดใจ
เฮ้ย มึงจะโทรไปหาใครผัวมึงแอบโทรก่อนมึง
เออ ไม่ห่วง
ดูไม่ห่วงเลย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยมาทำไมวะเนี่ย
อะไรวะเจออีกแล้ว
เฮ้ยไอ้นี่อีกแล้วเนี่ย
เอาใจเย็น
แสดงว่านาลีก็ต้องมาด้วยดิ
โอ้นี่
อะไร ไม่ชอบหน้ามันเนี่ย
เดี๋ยว
มาทำไมวะ
แล้วมาทำไมล่ะวะก็มาเป็นทหารน่ะสิ
เออ
ถามได้
รู้จักกันไหมเนี่ย
ขนาด ขนาดมีลูกสามนะตาเยิ้มไปเยิ้มมา ไอชุดเทานั่นน่ะ
เออ
ใครเขาถามมะ ใครเขาถาม
ต้องเห็นเนี่ย ต้องเห็นไอ้บิ๊ก
ทำไม
ไปเขียนหัวแม่งนั่งประกบเมียอย่างเงี้ย แสบแน่ตัวนี้ร้ายจริง ไอ้น้องมาเดี๋ยวจะสมัครทหารเลย
สวัสดีครับ
เออ
พี่สาวนะคะ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
เป็นแม่น้ำค้างนะ
โอ้ยชิบหาย รำคาญ นี่กลับไปหาชาติผัวมึงไป
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ตั๊กกี้นะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
แม่มาลีนะคะ
เนี่ยรูปร่างเนี่ยก็โอ้ส่งน้ำพาใครก็จะมอง ไปนั่งไปนี่แล้วอย่าบอกใครว่าเป็นพี่น้องกับกูนะ หน้าแก่กูว่าเต็มรักอย่างมึงอะ
ขอบคุณด้อมมาเสียงหวานนะครับ
เอาเอากระโปรงลงหน่อย
ขอบคุณครับ
เออค่อยเจริญหูเจริญตาหน่อยอะ
เฮ้ย อะไร
เจริญหูเจริญตาหน่อย
หล่อตรงไหนวะสี่คนเนี่ยไม่ได้ครึ่งกูสักคนเลย แค่ส่วนสูงกูก็แยกขาดแล้วมึงดู นี่ลิเกต้องรูปร่างสะอาดสะอ้านอย่างนี้นะ
ผมดูมอมแมมไปเหรอฮะ
นี่มอมแมมไปขัดสีชวีวันบ้างรูปร่าง
มอมแมมนะใช้กับหมา
<laughs> ไม่ได้ใช้กับคนแล้ว
รูปร่างต้องดีอย่างพวกเราลิเก
อืม เออแล้วยังไงนะวันนี้
เอาทุกคนเดี๋ยวนี้จ่าไทยเดินทางมาถึงแล้ว
แล้ว
ตรงนู่นเลยกองอำนวยการแต่ก่อนที่จะไปเนี่ยมีผลงานเพลงอะไรอยากจะร้องอีกไหม อ้าวนี่กูคุยกับใครเนี่ย
ครับแล้วแบบว่ามา
มีครับมีมีมี
มีมีใช่ไหมอ่ะจัดเลย
แล้วจ่าจะให้เขาไปอยู่ตรงไหนกองประชาสัมพันธ์ของกองพันใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่
ฝากฝากผลงานก่อนก็ได้ครับ
ฝากผลงานก่อนจะได้ร้องเพลงให้เอ่อในคนในกองค่ายฟังไป
ใช่ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพลงคนของใจ
กองค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ใครฝากฝากใครอ่ะ
ไม่ใช่ ให้นิวคันทรี
อ๋อเหรอ
เออเก่า
ขันไทย
เก่าเก่าคันไถอย่าเพิ่งดิมึงไม่ต้องฝากเออผมก็ขอฝากคนในรูปไว้ด้วยครับ
ให้เขาฝากงานเขาเอา
พี่เขาเป็นอะไรเสีย
เสียใจ
อ๋อ
อ่ะอ่ะฝากเพลงหน่อยจัดเลย
ฝาก
ครับก็ฝากพวกเรา New Country ด้วยนะครับ สามารถติดตามช่องทางของพวกเราได้ทุกช่องทางเลยครับอาอยากฟังเพลงก็เข้าไปฟังได้ที่ YouTube Grammy Gold Official นะครับ
อ่า
ฝากด้วยนะครับ
ครับ นี่ก็ได้มีโอกาสนะครับมาร่วมแสดงกับพวกเราทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับอ่าเราจะพระเอกที่นี่ดูแก่เป็นแถวๆ
รู้ว่าคันที่จะมานี่โกนหนวดเกลี้ยงเลย
ครับ
เออและอยากจะฝากผลงานเพลงอะไรอีกไหมครับ
ไม่บอก
อะไรกูไม่ได้คุยกับมึง
เออ
นึกว่าถามกู
เออก็เขาให้ประกาศมึงบอกไม่บอกไม่บอก
อะไรกันเนี่ย
อ่าลองลองเลย
ให้โปรโมทเสือกไม่บอก
อ่ะเดี๋ยวฝากผลงานหน่อยฝากผลงานนิดนึงอ่าฝากฝากผลงาน
ขอบคุณครับ
แต่จ่าได้ยินพวกเขาร้องเพลงยังครับ
ก็
อ่ะเดี๋ยวจ้าผมให้เขาฝากผลงานเลยนะโอเคฝากผลงานด้วย
อ่าจ้า
ไม่ต้องมาเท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 ต้องรอให้คนสับเจอไปเซลไปเซคนใหม่
เออไอ้บิ๊ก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 ยืนอยู่นู่นนะ
เอ้ยมานี่ผัวมึงแชร์แล้วมานี่โอ้ยโอ้ย
เออจริงๆเจ้
เอาอีกแล้ว
เขายังไม่ถามเลยว่ากูมีหรือเปล่ามึงก็รีบบอก
รู้แล้ว
เออ
ไอ้บิ๊กแชร์แล้วไอ้บิ๊กแชร์ลงตั้งสี่ด้อม
จ่าได้ยินเขาร้องเพลงกันหรือยังครับตอนแรก
ยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวขอร้องอีกอีกเที่ยวนึงแล้วกันคนเขาจะได้ฟังกันชัดๆ
ได้ครับ
อ่ะ
ขอเพราะๆเลย
โอ้โอ้
กูสอนมากับมือ
โอ้ละเนืองแม่ดอกสายหยุดบานเช้าแม่ดอกทองกวาวบานเย็นโอ้ว่าแม่ดอกฟ้าใหญ่นี่น่าซ่อนเร้น
ลูกคอมึงดีกว่าเยอะ
ที่มาคอยเช้าเย็นก็ยังไม่เห็นดวงใจ
ไอติวคนละเพลงมั้ง
รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจือยเจ้าแววยินมาแต่ไกล
สุดยอดมาก ขนาดละนาดตีผิดเพลงเขายังร้องได้
พี่จะจะส่งใจไปให้เจ้าถึงที่ไม่ว่าอยู่แห่งใด เสียงพินดอกไม้ช่างเย้ายวนใจคล้ายแก้มนวลคนดี ตอนเช้าพี่คำควรคอยเนื้อนวลมาแนบหนาว ตอนสายยังเงียบเหงาตอนแม้เงายังไม่มี ตอนค่ำโอ้คนงามป่านนี้
ไม่กลับมาเสียที
หัวใจ
พี่จึงเรียกหา
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับ
บ
โอ
มึงมาละหมาดอะไรเนี่ย